เป็นแม่ค้าที่สวยเวอร์ มาบูไฮ
โอ้เจ็บ
กูจะเตะปากหายเบี้ยวเลยเดี๋ยวก่อน
เก่งนัก
กัดคนอื่นอยู่แถวข้างๆแขนอยู่นั่นแหละ ดอกทอง
อย่ามาเสือกกับชีวิตกู
ตีหัวแม่งเหี้ย อีสัตว์ ช่วยด้วย ไปไหนลูกไปไหนคะ โอ้ยเจ็บมากเลยอีนอดมาโอเค คนเหี้ยปากเบี้ยวเหมือนหวีกล้วย
อีเหี้ย
เจอที่ไหนต้องเตะปากที่นั่น
อย่ามาอวดเก่งกับกู
ปากเบี้ยวก็ยังเย่อหยิ่งอีดอก
ไม่ต้องมาห่วงปากกูหรอกค่ะ ปากเบี้ยวอย่างกูเนี่ยหาเงินได้ครั้งละหมื่นสองหมื่นปากเบี้ยวอย่างกูเนี่ยหาเงินได้ช่วยประชาชน
นอนตายให้หนอนแดกเถอะ
โอ๊ย ด้วยด้วย
ไม่ใช่เรื่องของมึงเลยตั้งแต่ลากยาวมาเนี่ยใช่เรื่องของมึงไหมตอบ
ไม่ใช่
แต่มึงก็เสือกเพราะอะไร
สันดาน